แม่เฟิร์นเผย เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ให้น้องอุ๋งอิ๋ง พร้อมคำพูดที่ว่า อุ๋งอิ๋งจะอยู่คู่กำนำตลอดไป ครับ สวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮาน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็ทางอ่าแม่เฟิร์นกังนำคลินิกนะครับผมอ่าสำหรับบทสัมภาษณ์ของแม่เฟิร์นนะครับผมเนาะที่มีช่องบันเทิงพี่น้องไปสัมภาษณ์แม่เฟิร์นหลายช่อง ซึ่งคลิปนี้บ่าวอีสานเอามาจากช่องอ่าโซนข่าวนะครับผมเนาะเพิ่นก็ได้ไปสัมภาษณ์แม่เฟิร์นแล้วก็เกี่ยวกับอีหล่าน้อยเฮานะครับผมเนาะน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แม่เฟิร์นมีความรู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้นะครับผมเนาะได้ได้ยินข่าวว่าเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ให้น้องจริงหรือไม่ ไปฟังจากปากแม่เฟิร์นกันพี่น้องในบทสัมภาษณ์บทนี้นะครับผมเนาะบ่ฮู้ว่าพี่น้องได้เบิ่งกันยัง
พี่เฟิร์นวันนี้มาร่วมงานรู้สึกยังไงบ้างคะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็มาเป็นอ่าสปอนเกี่ยวกับอาหาร ก็รู้สึก ดีใจกับเพื่อนด้วยที่เป็น
เอ้า
พี ดี กับ
คือแจ้งแท้พี่น้อง
มิสแกรนด์จังหวัดเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเฟิร์นก็เป็นสปอนเซอร์กับแกรนด์ปีที่แล้ว ก็ชอบนางงามค่ะ ก็สวยๆ งามๆดี
ล่าสุดได้ข่าวลือว่าบอสโจเพิ่งโพสต์ว่าพี่เฟิร์นส่งของขวัญให้น้องอุ๋งอิ๋งสาวเป็นบ้านแพงหนึ่งคันรถเป็นอะไรนะคะพี่
เป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ค่ะเซอร์ไพรส์ใหญ่ในที่นี้ก็คือ น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่งขึ้นบ้านใหม่ และปีใหม่คือเราติดภารกิจอยู่ที่ต่างประเทศก็เลยไม่ได้มา ก็เลยเป็นเซอร์ไพรส์ใหญ่ก็คือ มอบของขวัญหนึ่งคันรถใหญ่ก็คือให้น้องไปเปิดเอาเองว่าในคันรถนั้นน่ะ จะมีอะไรอยู่ในรถบ้าง
นี่คือของขวัญจากบ้านที่บ้านใหม่
ขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งค่ะ
พอจะใบ้ได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
หลายอย่างเลย ไม่ใบ
ใช้ไฟฟ้าใช้ไฟในบ้านหมดเลยหรือว่า
ก็มีทางนะอ่าทางของใช้ในบ้านแล้วก็ของที่น้องจะขับได้บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ของที่น้องจะขับได้พี่น้อง
เอ อเป็นเซอร์ไพรส์ที่แบบ
เออ
ชอบแน่นอน น้องชอบแน่นอน เพราะว่าออกจะรู้ใจลูกสาวอยู่อ่า
แล้วมีคุยกับน้องไหมว่าพี่เฟิร์นส่งของ
ยังไม่รู้ค่ะ เพราะว่าเราจะไปด้วยตัวเองด้วย
หลายคนก็เลยมองไปถึงว่ามูลค่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่
เล่นใหญ่ตลอด
มูลค่ารวมรวมแล้ว
ใช่ หลายแสนค่ะ หลายแสน
หลายแสนพี่น้องใช้คำว่าหลายแสน
รวมๆแล้ว เยอะ
แต่นี่คือไม่ใช่ครั้งแรกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ ให้ตลอด
ย้อนกลับไปมันเป็นอะไรที่ทำไมเราถึงถูกใจกับน้
คือครั้งแรกเลย ตอนที่เริ่มทำการตลาดให้กับดรกังนำเรารู้สึกว่าเราอยากทำการตลาดใหม่ๆทำการตลาดแนวใหม่ เรารู้สึกว่า เอ่อวงการลูกทุ่งหรือวงการหมอลำเนี่ย คือเฟิร์นน่ะรู้จักกับพี่ๆที่เป็นนักข่าว แล้วพี่ๆที่เป็นนักข่าวบอกว่า พี่เฟิร์นรู้หรือเปล่าว่า วงการหมอลำเนี่ยมีเสน่ห์นะ รู้หรือเปล่าว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีเสน่ห์นะ น้องอุ๋งอิ๋งน่ารักนะ เฟิร์นก็เลยลองไปดู แล้วก็หลงอยู่ดีๆก็หลงรักเด็กคนนี้แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันค่ะ แล้วหลังจากนั้นพอได้สัมผัสด้วยตัวเอง ลองได้คุยลองได้ไปดู หลังจากนั้นก็เหมือนนับถือเหมือนลูกคนหนึ่งเลย กับยิ่งกับพ่อโจเนี่ยอยู่ด้วยกันเหมือนครอบครัวเลยค่ะ
กับลูกคนนี้ดูแลยังไงบ้างเขา
ยิ่งกว่าลูกอีกค่ะ <laughs> ยิ่งกว่าลูกแล้วก็มีงอนด้วยนะ มีแบบไม่ให้เฟิร์นมีแฟน ไม่ให้มีเลย ให้เป็นโตต่อไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถ้าใน part ของลูกอะดื้อไหมหรือว่า
ไม่ดื้อ น่ารักมาก น่ารักมากๆ แล้วก็กตัญญูด้วยกับพ่อกับแม่กับทุกคน แล้วก็เป็นเด็กที่ เขาเรียกว่าเป็นเด็กที่เขาไม่รู้ด้วยนะว่าเขาดังอ่ะ เขาเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้น เป็นผู้หญิงที่เป็นเด็กเลยอ่ะ เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาดัง เขาไม่รู้เลยว่าน้องคือคนดัง อยู่บ้านก็คือธรรมดาใส่เสื้อยืด กางเกงธรรมดาแบบนี้เลยค่ะ
ด้วยความที่เราเป็นแม่เขาแม่บุญธรรมเรามีตอนบอกว่าเราเป็นศิลปินดังเราต้องแต่งตัวให้มันดูอะไร
ไม่ค่ะ ก็อยู่เล่นกับเขาแบบนั้นแหละค่ะ
อ่าแล้วก็
ไปที่บ้านก็นั่งกินส้มตำอยู่แบบนั้น อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น
เป็นไงบ้างเห็นความประสบความสำเร็จของที่บ้านทุกอย่าง
ดีใจ ดีใจด้วย แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนน้องตลอดไป จะอยู่ด้วยกันกับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ ดรกังนำหรือคลินิกกังนำก็จะอยู่กับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ตลอดไป
ที่มีขออะไรไหมด้วยความที่เราสนิทมากกว่าคนที่ชื่นชอบทุกวัน
ไม่เคยขอค่ะ ไม่เคยขอ ขอแค่ อ่า บางทีมีแต่อุ๋งอิ๋งอะขอ
ว่า
แม่มาหาหนูบ้าง
อ๋ออยากเจอ
ใช่ แม่มาหาหนูบ้าง แม่ไม่มีเวลาให้หนูเลย แม่กินข้าวบ้างนะ แค่นั้น
แล้วพี่บอลได้ไปบ้างไหมครับไปน้องอ่ะ
มีไปบ่อยมาก ไปบ่อยมาก ไปเซอร์ไพรส์หลังเวทีบ่อยมาก ชอบซื้อตุ๊กตาไปให้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ซื้อตุ๊กตาไปให้ประมาณห้าตัว
แต่ที่บ้านมันมีความสามารถเก็บได้แล้ว
ใช่ ใช่ วันนี้ขนตุ๊กตากลับบ้านไปห้าตัว
แล้วล่าสุดที่เราออกมาว่าน้องร้องเพลงได้น้องเป็นคน บ้างจะมา
โทรหาหมอนอิงเลยค่ะ ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกจะไปหาพ่อโจก็เลยบอกว่าหายแล้ว เดี๋ยวพ่อโจขึ้นมาหาแม่เฟิร์นวันที่สิบสามอยู่แล้ว ก็เลยได้เจอกันวันนี้ ก็ทำกับข้าวรอทำขนมจีนรอทำส้มตำรอ แล้วก็เลยเตรียมตุ๊กตาไว้ให้ค่ะ หายป่วยเลย ได้ตุ๊กตาหายป่วยเลย
เรารู้สึกยังไงกับลูกนี้ที่พอดังแล้วก็ไม่ติดมันเด็กน่ารักตอนแรกที่เราเจอ
เฟิร์นรู้สึกว่าหายากนะพี่ที่แบบเด็กที่เขาไม่เคยรู้เลยว่าเขาไม่เคยลืมเลยว่าเขาคือเด็กคนหนึ่งเขาไม่เคยลืมเลยว่าเขาไม่ดังอ่ะเขารู้ตัวว่าเขาไม่ดังอ่ะเขาไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเขาดัง ไม่ลืมเลยไม่ไม่เคยลืมเลยกลับบ้านไปก็เหมือนเดิมก็ยังนั่งทำไม่ไม่เคยลืมตัวกับพ่อกับแม่หรือกับแม่แม่ เอฟ ซี เขามีบ้านอุ๋งอิ๋งบ้านเขาจะมีหลายบ้านที่เป็น เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเขาจะรักพ่อแม่ เอฟ ซี ของเขาทุกคนทุกคนไปหาเขาที่บ้านทุกคนจะนั่งพื้นหมดเหมือนกันหมดจะอยู่แบบนั้นเหมือนกันหมดจะช่วยกันตำส้มตำทำกับข้าวกินด้วยกันหมดทุกคนจะอยู่แบบนั้นหมดเลยและทุกคนรักกันหมดเลย
อ่าว่าตอนนี้มาทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้นะคะก็ทำการตลาดให้กับดรกังนำนะคะแค่นั้นเลยตอนนี้ก็ทำการตลาดให้กับดรกังนำแล้วก็เฟิร์นก็มีธุรกิจส่วนตัวของเฟิร์นอยู่แล้วค่ะก็ฝากด้วยฝากอ่าน้องอุ๋งอิ๋งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อโจแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็คลินิกกังนำแล้วก็ดรกังนำไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ๆด้วย
ครับ เป็นจั่งใดกันแหน่พี่น้องได้ฟังบทสัมภาษณ์ของทางแม่เฟิร์นแล้วพี่น้องรู้สึกกันว่าจั่งใดแหน่ บอกกันเลยว่าตรงกับความรู้สึกนะครับผมเนาะของพ่อๆแม่ เอฟ ซี และต้องขอขอบคุณทางแม่เฟิร์นอีหลีนะครับผมเนาะที่ฮักแพงแหมฮักแพงอีหล่าน้อยเฮาไม่ใช่แบบว่าบ่แม่นว่าเปย์แค่เรื่องอ่าเรื่องเงินเรื่องสิ่งของนะครับผมเนาะแต่ support เรื่องความรู้สึกด้วยแหม
คำว่าฮักแพงอีหล่า
อ่าซึ่งเป็นการ support ความรู้สึกของของลูกสาวนำแหมของน้องนำแหมอันนี้เลยรู้สึกว่ามันอบอุ่นมันเห็นถึงความรักความเอ็นดูความเมตตาของทางแม่เฟิร์นที่มีต่ออีหล่าน้อยเราต้องขอขอบคุณแม่เฟิร์นอีหลีเนาะครับผมเนาะที่รักแพงน้องเสมอมาและก็ยิ่งคำที่บอกว่าอีหล่าน้อยจะอยู่คู่กับกังนัมคลินิกตลอดไป อันนี้มีลุ้นเนาะครับผมเนาะในการต่อสัญญาอีกอย่างแน่นอนสำหรับอีหล่าน้อยเราดีใจนำอีหล่าน้อยเราแล้วก็ขอบคุณทางแม่เฟิร์นจักสิสรรหาคำใดมาเว้าล่ะพี่น้องนอกจากคำว่าขอบคุณทางแม่เฟิร์นแล้วก็ดีใจนำอีหล่าน้อยเนาะครับผมเนาะดีใจนำลูกสาว เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้ม ยิ้มบ่หุบพี่น้อง เบิ่งได้ฟังบทสัมภาษณ์ของแม่เฟิร์นแล้วก็ยิ้มบ่หุบ เราเห็นถึงความรัก ความเอ็นดูแหม อ่า ที่แม่ แม่ แม่ แม่เฟิร์นมีต่ออีหล่าน้อยเรา คือจั่งบ่าวอีสานว่าไปล่ะพี่น้อง ไม่ใช่เปย์แค่สิ่งของ บ่แม่นว่าเปย์แค่มาลัย แต่แม่เฟิร์นยัง support ความรู้สึกของ ของลูกสาวของอีหล่าน้อยนำ อันนี้คือสิ่งสำคัญเนาะครับผมเนาะ แล้วก็มื้อคืนนี้ก็ อ่า ที่บอสโจไปเซอร์ไพรส์ทางพ่อแหลมเนาะครับผมเนาะกับแม่นุ้ย อ่า ด้วยโทรศัพท์ไอ ไอโฟน ก็ส่วนหนึ่งก็ต้องขอ ขอขอบคุณทางแม่เฟิร์นนำเนาะครับผมเนาะที่ อ่า ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักเลยเนาะครับผมเนาะ อ่า อันนี้ก็ สุดยอดอีหลีทางแม่ ทางแม่เฟิร์นสุดยอดอีหลีเนาะครับผม อ่า <laughs> จักสิสรรหาคำใดมาเว้าพี่น้องนะครับผม พี่น้องมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดเนาะครับผมเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องบ่าวอีสานได้พี่น้อง การกล่าวถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับผมเนาะ การกล่าวชื่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน คุณต้องการให้คนอื่นให้เกียรติคุณ ให้เกียรติลูกสาว อ่า ให้เกียรติครอบครัว คุณก็ต้องให้เกียรติ รู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน อันนี้บ่าวอีสานจะย้ำอยู่เสมอ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจ มื้อนี้อีหล่าน้อยเราไปอัดเสียงกับพี่ไลอ้อนเนาะครับผมเนาะ อยู่ทาง Workpoint อ่า เชื่อว่าหลายคนก็ได้เบิ่งทางคลิปทางช่องเกาะติดอุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official เนาะครับผมเนาะ นั่นคือช่องของบอสอิง อ่า ก็ลงแบบรัวๆเนาะครับผมเนาะ ว่าบ่าวอีสานก็เบิ่งอยู่คือกัน ก็ถือว่าเสร็จสิ้นภารกิจอีหล่าน้อยเราในการเข้าห้องอัด ส่วนผลงานจะปล่อยออกมา น่าจะเป็นเดือนหน้านะครับผมเนาะ นี่ก็รอชมกัน ครับ คลิปนี้บ่าวอีสานขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ